กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบผีเสื้อภูเขาวันนี้มาอัปเดตวิธีการเทคนิคสำหรับการเพาะเมล็ดประจำฤดูกาลเก็บเกี่ยวใหม่นะครับ 2023 ถึง 2024 ย้อนกลับไปในสมัยก่อนที่มีการทำคลิปแนะนำวิธีการกันมาอาจจะมีหลากหลายวิธี แต่วิธีการในวันนี้ก็เลือกวัสดุเพาะที่หาค่อนข้างง่ายแล้วในยุคปัจจุบันนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวเมล็ดตอนที่แก่แล้วก็เอามือบี้เมล็ดออกมาจากฝักนะครับ แต่ชุดที่วางจำหน่ายนั้นจะทำให้เรียบร้อยแล้วพร้อมปลูกทันที มาชมเครื่องปลูกที่เราแนะนำให้ใช้ก็จะมีหินภูเขาไฟนะครับ เป็นก้อนใหญ่หน่อย อาจจะเป็นเบอร์ 01 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีทราย แล้วก็มีดินร่วนนะครับ ไม่ผสมกับมะพร้าวสับ อาจจะผสมใบก้ามปูก็ได้ และพีทมอสหาได้ทั่วไปแล้วนะครับในปัจจุบัน จากนั้นก็เลือกใช้ภาชนะ อันนี้ผมใช้แบบกระชอนนะครับ ที่เป็นซิลิโคน สามารถยืดหดก้นได้นะครับ เริ่มแรกก็นำหินภูเขาไฟรองก้นที่ภาชนะเสียก่อน จากนั้นก็ใช้ดินร่วนนะครับ เทลงไป1ชั้น ใช้ทรายนะครับ อาจจะใช้ทรายประมาณ 1 ส่วน ดิน 2 ส่วนนะครับ จากนั้นก็โรยพีทมอสเป็นชั้นบางๆที่ด้านบนสุด และเพื่อความหลากหลายผมก็เอากระชอนอีกอันที่มีด้ามนะครับ เป็นซิลิโคนเหมือนกันครับ มันยืดหดได้ มาทดลองเป็นภาชนะในการปลูก เทวัสดุปลูกแบบเดียวกันนะครับ ใช้หินภูเขาไฟรองก้น แล้วก็เอาดินนะครับ 2 ส่วน ทราย 1 ส่วนอาจจะคลุกเคล้าก็ได้ หรือจะไม่คลุกเคล้าก็ได้ แล้วเอาพีทมอสเทเป็นชั้นบางๆที่ผิวหน้านะครับ 1 ชั้น สเปรย์น้ำด้วยฟอกกี้ให้พีทมอสมีความชุ่มชื้นนะครับ ฉีดไปให้ทั่วนะครับ ชุ่มชื้นเท่าไหร่ยิ่งดี จากนั้นก็นำเมล็ดผีเสื้อภูเขาที่ผมบี้ไปให้เรียบร้อยแล้ว ค่อยๆโรยบนผิวหน้านะครับ โรยไปให้ทั่วอย่าให้มันติดกัน จากนั้นใช้พีทมอสโรยกลบเมล็ดให้ทั่วให้มิดชิดนะครับ แล้วก็ใช้ฟอกกี้สเปรย์น้ำที่พีทมอสให้ชุ่มเหมือนกันครับ ก็โรยไป ผมก็ทดลองให้ชมนะครับ โชว์ไม่ได้เรียงให้เป็นระเบียบยิ่งชุ่มชื้นเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับในช่วงแรก 7 วันผ่านไปนะครับ มาดูผลเมล็ดของผีเสื้อภูเขาต้นน้อยๆก็จะทยอยงอกขึ้นมา ใช้เวลาประมาณ 7-14 วันนะครับ หากเมล็ดไหนที่ยังไม่งอกก็อย่าไปรื้อไปค้นไปทิ้งนะครับ เมล็ดจะมีช่วงเวลาในการรับความชุ่มชื้นจากพีทมอสแตกต่างกัน ก็จะทยอยงอกขึ้นมาทีละต้น2ต้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับความชุ่มชื้นที่สม่ำเสมอเวลาเรารดน้ำให้พีทมอสเปียกชุ่มนะครับ 14 วันผ่านไป เราจะเห็นได้ว่ามีต้นผีเสื้อภูเขาทยอยออกมาเพิ่มมากขึ้น โดยต้นที่คลอดออกมาก่อนเพื่อนก็จะเริ่มมีใบที่3แทงขึ้นมา รูปร่างของใบก็จะแตกต่างจากใบคู่แรกอย่างเห็นได้ชัดนะครับ โดยจะมีลักษณะเบื้องต้นของผีเสื้อภูเขาในช่วงเริ่มต้น องค์ประกอบที่เป็นความสำคัญอย่างหนึ่งในการเพาะเมล็ดผีเสื้อภูเขา เพื่อไม่ให้ลำต้นนั้นยืดยาวจนเกินไปก็คือ การเพาะเมล็ดในที่ที่มีแสง 70-80% ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ห้ามลืมรดน้ำก็จะต้องรดน้ำให้ชุ่มชื้นเสมอ เมื่อใดเห็นพีทมอสมีอาการแห้งนะครับ เราต้องรีบรดน้ำทันที ผีเสื้อภูเขาเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ ก็เหมือนกับถั่วเขียวทั่วไปนั่นเอง ถ้าเราวางในที่มีแสงน้อยเกินไปลำต้นจะยืดยาวและมีอาการ งอหักเสียหาย ลองมาชมภาพไทม์แลปที่ผมตั้งเวลาถ่ายเอาไว้เป็นเวลาหลากหลายชั่วโมงนะครับ ในช่วง 15 วัน ถ้าใครสังเกตให้ดีจะเห็นบางต้นก็จะมีใบพริ้วไหวเอ็นไปเอ็นมาเพื่อรับแสง แล้วก็บางต้นก็จะทยอยงอกขึ้นมาจากผิวดิน และที่ผมต้องการสื่อให้เห็นก็คือเมล็ดผีเสื้อภูเขานั้นงอกจริงในวัสดุ ที่มีความชุ่มชื้นสม่ำเสมอ ผมใช้เวลาอยู่กับผีเสื้อภูเขามาตลอดระยะเวลาประมาณ 5 ปี ทั้งพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมานะครับ โดยมีลูกค้าหลักๆอยู่ในต่างประเทศนั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมผมต้องใช้ซับภาษาอังกฤษเนื่องจากมีลูกค้าต้องการทราบนะครับรายละเอียดแบบนี้สำหรับลูกค้าชาวไทยตอนนี้ก็มีเมล็ดแบ่งมาวางจำหน่ายอยู่ใน Shopee เป็นบางส่วนนะครับ ส่วนใครอยากได้ราคาถูกกว่านี้ก็เข้ามาที่เพจครับมิสเตอร์กรีนตัมการ์เด้นช่วงนี้ก็เป็นฤดูที่เก็บเกี่ยวผีเสื้อภูเขานะครับ จะมีระยะเวลา 1 ปีต่อครั้ง ก็จะวุ่นวายกับการเพาะเมล็ด การเก็บเกี่ยวอยู่เป็นส่วนใหญ่ 18 วันผ่านไปผีเสื้อภูเขาก็จะเริ่มมีใบ ที่ใหญ่มากขึ้น ผมก็โรยทรายลงไปบนผิวหน้า เพื่อให้ความชุ่มชื้นที่พีทมอส ได้รับนั้นลดลง เพราะว่าเจ้าผีเสื้อภูเขาไม่ชอบความชื้นในช่วงที่เติบโตงอกขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าชื้นฉ่ำแฉะมากเกินไป รากก็จะเน่า นะครับ ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับในการดูแลผีเสื้อภูเขาในช่วงงอกขึ้นมาแล้ว และถัดจากนี้ในคลิปถัดๆไปนะครับ ผมก็จะทำการอัปเดตให้ทุกคนได้เห็น การเจริญเติบโตการย้ายปลูกภาพนี้เป็นช่วง 20 วันหลังจากงอกขึ้นมา ผมก็ได้ใช้ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ ค่อยๆโรยลงไป บวกกับทราย ก็ต้องทยอยโรยอย่างระมัดระวังนะครับ เนื่องจากลำต้นเขามีความอ่อนแอและเล็ก ก็ค่อยๆโรยลงไป ที่บริเวณโคนต้นนะครับ ต่อจากนี้ลำต้นจะค่อยๆสูงยาวขึ้น เราก็จะทยอยเพิ่มวัสดุปลูกลงไปให้มากขึ้น และเมื่อได้ระยะหนึ่งก็จะต้องเด็ดยอดนะครับ เพื่อให้เขาแตกตาข้าง หากใครสนใจนะครับ เป็นชาวต่างชาติหรือมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติ สามารถแนะนำให้ไป ซื้อได้ที่มิสเตอร์กรีนตัมฟาร์มนะครับ บน ETSY พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ